บ่าวหมูยิงไปว่าแม่นบ่ถือพุ่นแล้วครับนิ่ง แต่ว่าพ่อได้กู้ลอกมาเป็นนักๆ เอฟ ซี ลากมาลากมาแม่นปลาครับ โอ้ยหลอกก็ยังจะตกไปไกล อ่ะขอ stop คลิปไปก่อนครับ เอฟ ซี ครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ ลอยมาละ บ่าวหมูดูว่าตัวน้อย เอฟ ซี บ่แม่นครับใส่ใหญ่ โลครึ่งน่าจะมีครับคันบ่ว่ากลัว เอฟ ซี นี่ครับลากมานี่อยู่กับฝั่ง บ่าวหมูปล่อยจมลงไป โอ้ในถึกในถึกจุดสำคัญเด้อ เอฟ ซี ครับปลาบ่สูบ่หยังเลย มันแงบแล้วมันลง เอฟ ซี บ่าวหมูยิ่งตามครับ ก็เลยโชคดีถึกด้านหลังน่าจะถึกจุดสำคัญเขาอ่ะเดี๋ยวปลาขึ้นมาก่อน เอฟ ซี ครับจะค่อยมาเบิ่งใส่กันครับผม เอ้ย เอฟ ซี เอ้ยเอาปลาขึ้นมาแล้วครับ มาเบิ่งสลีละปลา เออ ขันแม่นตัวแม่นี่ปลาสองโลกลัวเลยเด้อครับปลาตัวนี้ เบิ่งได้ซ้ำนี่ก็บ่แม่นสองโลละติ เอฟ ซี เอ้ยปลาตัวนี้เบิ่งครับใหญ่ยาวเป็นปลาตัวผู้ครับเอ้ยเบิ่ง เอ้ยสุดยอด เออเออ บ่าหมูมันแงบแล้ว เอฟ ซี ปลาแงบบ่าหมูยิงตามแม่ จึงได้ถืออู้ปลาแม่หนักคักแท้ โอ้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  ขนาดบ่อ้วนเด้ครับนี่ปลาตัวนี้ อู้หูยใหญ่ใหญ่เบิ่งฮือ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี กล้องบ่าวหมูนี่เต็มกล้องครับจนถ่ายบ่สุดอ่ะมันใหญ่มันยาว เอฟ ซี ปลาตัวนี้โอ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 ้ อือ อู้หูใหญ่แห้ง จึงได้ใหญ่ครับแถบปลาคอ เอ้า ขันมาดีสิไทยเบิ่งอีกแล้วครับ เอฟ ซี ครับติดตามกันต่อครับ อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ บ่าวหมูยิ่งถือปลาครับ เอฟ ซี เป็นปลาช่อนครับใส่สวยๆเลย นั่นครับ ปัญหาคือเฮ็ดจังได ใส่ลงไปเอาบ่ เอฟ ซี เอ้ย ดึงมามาแล้วครับมันติดไม้แล้วก็ไม้เรียบร้อยโอ้ ก็เรียบร้อยเลยครับ อ่า หมองลงเพิ่นก็แฮงแต่ลงง่าย เอฟ ซี เอ้ยบ่อยากพากดอก บ่ลงก็บ่ได้ครับปลา อ่ะบ่าวหมูขออนุญาตตั้งกล้องครับลงไปเอาปลาก่อน เอฟ ซี นี่ครับ เอฟ ซี ครับขอบใจพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นพายเรือมาพอดี เอฟ ซี เอ้ย ได้ขอให้เพิ่นเอาปลาออกจากไม้ให้ครับ บ่าวหมูก็สิดึงขึ้นมาได้ปลานี่ขอบใจเพิ่นอีหลีครับเพิ่น ไล่ปลาซิวบ่ใหญ่เฮือนใด โอ้ยังมองครับใส่มอง เอฟ ซี โอ้ขอบใจเพิ่นหลายครับเอาเดี๋ยวบ่าวหมูสิเอาปลาขึ้นมาให้เบิ่งครับว่าไซส์สิอยู่ขนาดใดครับ เอฟ ซี ครับ เอาครับ เอฟ ซี ครับได้แต้มครับปลาขึ้นหันหลังให้บ่าวหมูครับ ใส่หลังเลย ทะลุ ใส่เลยครับทะลุตรงใส่ดือเลย ตัวงาม เอฟ ซี หลายตัวครับปลาช่อนอยู่นี่หลายตัว บ่าวหมูก็สินั่งจอบนั่งอันนี้ต่อไปครับเพราะว่าเห็นชะโดไว้อยู่ครับชะโดยิงบ่ถือครับประมาณสามโล เดี๋ยวสิจอบยิงชะโดต่อครับ เอฟ ซี ครับ เอา ฝากกันไว้ครับถ้าเบิ่งกันต่ออีกครับขันหมานดีท้ายเบิ่งอีกครับมื้อนี้ครับ เห็นว่า เอฟ ซี ครับปลา เออเบิ่งครับ ยิงครับแม่นสำเด เข้าไต่ข้างเลย ปลากำลังอาปากให้บ่าวหมูครับ จักลูกปืนไปหม่องใดบ่ตอนนี้บ่ทะลุเฮ็ดจังใดบ่ตอนนี้ ปลารุ่นงามๆปลาโล ปลายูโรพอดี เอฟ ซี เฮ็ดจังใดบ่ตอนนี้ บ่าวหมูจะเอาออกได้โอ้ยเนาะ ยิงปลาบ่สอดสงสัยลูกสิตามโตมาจังซี่เลยครับ เอฟ ซี เอ้ยหมานคือเก่า เอาเวลายังมีครับ ให้เบิ่งหมายครับ เอฟ ซี ครับหมายลำตะโคง ตอนนี้เขาเปิดประตูน้ำปากตะขาบนะครับผม ปลาไอ้น้ำลงสองคืนนะครับนี่ โอ้ยอยู่ขอนดากเลยครับ กลายเป็นยิ่งไกลมากๆเลยนะครับผม อยู่ที่สิบกว่าเมตรเลยนะครับ อาจจะถึงสิบห้าเมตรได้ เอฟ ซี เอาเดี๋ยวบ่าวหมูตั้งกล้องดึงปลาขึ้นมาก่อน เอฟ ซี ครับ เอาขึ้นมาเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ครับเป็นปลาช่อนตัวบ่ใหญ่ เอฟ ซี น่าจะเป็นปลาผูด้วยซ้ำครับผอม บ่อ้วนครับแต่ว่ายิ่งเขาเกือบถึงงอนเลยครับปลาขึ้นหันหลังไอ้บ่าวหมู ปลารุ่นเดียวกันเลย เอฟ ซี รุ่นโล ตัวนี้ตัวนี้อาจจะบ่ถึงครับตัวนี้อาจจะอยู่เจ็ดแปดขีด เอฟ ซี ไหนเจ็ดแปดขีดบ่ถึง แต่ว่าเก็บแต้มครับตัวงามเก็บแต้มเบิดบ่าวหมู มาแล้ว เอฟ ซี เลยสองตัวแล้วครับ ไอช่อนล้วนๆชะโดก็ขึ้นอยู่นะครับ เอฟ ซี แต่ว่าเขาขึ้นเร็วนะครับชะโดนะครับ ชะโดขึ้นเร็ว นี่ เอ๊ะหมานตัว เอฟ ซี เลยบ่าวหมู นี่ครับ ตัวแรกก็มาเบิ่งน้ำกัน ตัวแรกใหญ่กว่าครับอ้วนกว่าน้ำนี่ตัวแรก ตัวสองครับ นี่ ปลาตัวแรกเข้าเข้าข้าง <laughs> อันนี้เข้าหลัง เอามันมาเอฟซีเวลายังเหลือครับลุยต่อตามกันต่อครับ เอฟ ซี ครับ